ดาวพามายามตงพี่น้อง มายามตงเด้อค่ะเด้อ เบิ่งปลาทออยู่ปากอ่าวเด้อค่ะ บับเบียบบับเบียบบับเบียบอยู่เด้อ เนาะค่ะ หลายหลาย ปลาน้อยค่ะ ปลาน้อย น้ำมาค่ะ น้ำมา ฝนตกนั่น น้ำไหล น้ำไหลแฮงเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ไหลลวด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  ปลาลง ปลาน้อยค่ะ ทออยู่ปากอ่าวหลายหลาย บดบดแดดแดด บดบดแดดแดดนะคะ บดบดแดดแดดเลยลง ยามไปแล้วก็มีค่ะ อันนี้หัวแต่มายามมั่งหัน นี่ ยามเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่งยาม มีปลาขาว ปลาเข็งน้อยนะคะ ปลาหมัด ปลา พุ้น กำลังทอหลายอยู่พี่น้อง ทออือคืออยู่ บับแบบบับแบบอยู่นะคะ ใส่สองตงค่ะ ตงหนึ่งอยู่ข้างนั้น น้ำไหลแฮงอยู่ค่ะ จักหน่อยก็อยู่กัน เพราะว่าปลายทางทางนั้นบ่มีท่อนะคะ จักหน่อยก็อยู่กัน ก็ใส่บ่ได้นะคะ น้ำหลายค่ะ ฮอดหว่างขาพุ้นละ น้ำเยอะ ทอหลายอยู่ค่ะ อยู่ปากอ่าวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อยู่ปากอ่าว อยู่ปากอ่าวเด้อค่ะเด้อ หลาย บับแบบบับแบบอยู่นะคะเนาะ บดบดแดดแดด เพิ่นจะลงนะคะ เสียงปลาใหญ่บ่อน แต่ปลาใหญ่บ่เคยได้ดอกค่ะ จักหน่อยน้ำก็ล้นคูแทก็ไปนำน้ำเนาะค่ะเนาะ บับแบบบับแบบอยู่เด้อค่ะเด้อ อันยามไปแล้วก็หลายอยู่ค่ะ บ่ทันได้ไปดูอยู่ บ่ทันได้ไปสำรวจอยู่ พุ้นเสียงปลาบ่อนเด้อพี่น้อง ปลาหลายหลาย แต่ว่าทางนี้น้ำท่วมคูหมดแล้วค่ะ จักหน่อยก็ท่วมคูนี่เด้อค่ะเด้อ นี่คูนี่ คูแท นี่ปลา ถ้าน้ำทางปลายทางนั่นไหลสะดวกก็ อันนี้ก็สิไหลสะดวกอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมีป่องหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ปลายทางทางนั้นป่องหน่อย จักหน่อยก็อยู่กันเนาะค่ะ ใส่ตงค่ะ ใส่ตงพี่น้อง เบิ่งเนาะค่ะเด้อ ทออยู่ปากอ่าวนี่บับแบบบับแบบอยู่หลายอยู่ค่ะ เบิ่งข้าวเด้อค่ะ ข้าวก็งามอยู่ค่ะ ปีนี้ ข้าวงามอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น นากะบ่หลายดอกค่ะ พอได้เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ นาบ่หลาย พอได้เฮ็ดกิน มี 30 ไร่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใส่โต่ง ใส่โต่งเด้อค่ะ ใส่โต่งเอาไว้ เบิ่ง บ่อนกระแบบกระแบบอยู่นะคะ อยู่ปากอ่าวนี่ แล้วถ่ายยามอีกก่อนนะคะเนาะ ว่ามันสิลงบ่ แต่ว่าทอหลายอยู่เด้ค่ะ ทอหลายอยู่นะคะ อันนั้นคือสิเป็นจอกแหนล่ะค่ะ เขียวๆ หน่อยๆ นะ ปลาทอค่ะ ปลาทออยู่ปากอ่าวนะคะ นี่ ใส่โต่ง แต่ก็ยามมาแล้วเด้อค่ะนี่ ยามมาแล้ว นี่ยามแล้ว ยามแล้วเที่ยวหนึ่งค่ะนี่ เที่ยวเดียว เดี๋ยวยามอีกก่อนยังสิไปนะคะเนาะ อยู่ข้างบนเป็นไดบุ เนี่ย น้ำมันมาเนาะค่ะ ก็สิว่าน้ำมา ปกติบางนี่บ่ท่วมเนาะค่ะเด้อนี่ ตอนนี้จะล้นออกไปแล้วเนาะ ปลาทอหลายอยู่เด้ค่ะ ปลาแบบ ปลาแบบอยู่ กะแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ยามโต่งอีกก่อน สวัสดีค่ะ